ระหว่างทดลองงานสามารถลากิจได้หรือไม่ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับฝ้ายนะคะ ในรูปแบบของ YouTube เหมือนเดิม วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจมาตั้งแต่เช้าเลย บางคนสังเกตจอข้างหลังนะว่า ถ้าเป็นตั้งแต่เช้าเนี่ยทำไมมีไมค์ปลดหนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ บ้านฝ้ายเป็นบ้านที่ดูไมค์ปลดหนี้ทั้งวันทั้งคืนนะคะ ทั้งดูสดดูย้อนหลังเนาะแม่ชอบมากนะคะอ่ะเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ การลากิจเนี่ยมีคนสอบถามเข้ามาว่าถ้าหนูยังอยู่ในช่วงทดลองงานเนี่ยสามารถลากิจได้ไหมคะ ตรงนี้นะคะสามารถตอบได้ไวๆเลยนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นพนักงานที่เรียกว่าชั่วคราว พนักงานทดลองงาน หรือพนักงานประจำที่อยู่ระหว่างทดลองงานนะคะ ก็สามารถลากิจได้เลยค่ะ เพราะว่าพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานนะคะกำหนดให้นายจ้างต้องจัดให้มีวันลากิจให้แก่พนักงานไม่น้อยกว่า 3 วันทำการ และให้นายจ้างจ่ายค่าจ้างในวันลากิจนั้นด้วยค่ะ อ้างอิงตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานมาตรา 34 นะคะ โดยกสิทธิการลากิจเนี่ยมันเกิดขึ้นนับตั้งแต่วันแรกที่ลูกจ้างทำงานนะคะ บางคนเข้าใจว่าเฮ้ยวันแรกที่ทำงานเนี่ยยังไม่ผ่าน probation หรือยังไม่ผ่านทดลองงาน จะเกิดสิทธิ์ได้ยังไง ตรงนี้ฝ้ายต้องบอกก่อนว่าสิทธิตามกฎหมายเกิดตั้งแต่เป็นนายจ้างลูกจ้างกันนะคะ ไม่ได้เกิดหลังจากผ่านโปรแล้ว ดังนั้นลูกจ้างจึงมีสิทธิ์ลากิจไม่น้อยกว่า 3 วันทำงานต่อปี โดยที่นายจ้างยังต้องจ่ายค่าจ้างให้ค่ะ แล้วกรณีถ้านายจ้างยังจะหักล่ะ ก็ถ้าเกิดใครตามฝ้ายบ่อยๆเนาะฝ้ายก็จะบอกว่าถ้าเกิดประสงค์จะใช้สิทธินะนายจ้างเขาหักเงิน เราก็สามารถไปแจ้งได้ที่กรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานในเขตพื้นที่ หรือว่าที่ศาลแรงงานค่ะ แต่ว่าการจะไปใช้สิทธิ์เหล่านี้นะคะ บางทีเราก็อาจจะต้องนึกด้วยว่า เอ๊ะเราอยากจะมีปัญหากับนายจ้างหรือเปล่า ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องของกฎหมายไม่คุ้มครองแล้วนะ มันอาจจะเป็นเรื่องของสภาพคล่องของเราอำนาจการต่อรองการหางานใหม่ ซึ่งมันเกี่ยวทั้งหมดนะคะ อันนี้ก็อาจจะต้องพิจารณาดูนิดนึงว่าเรามีความพร้อมมากมายแค่ไหนนะคะว่ามากน้อยแค่ไหนในการที่จะหางานใหม่ หรือว่ามีทางเลือกอื่นๆไหม ดังนั้นนะคะ อย่างที่เน้นย้ำไปหลาย ๆ รอบ เรื่องกฎหมายและเรื่องของการเงินเป็นเรื่องที่ต้องเรียนรู้ไปควบคู่กันนะคะ ถ้ามีอิสระทางการเงินตัวเลือกในการทำงานก็เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ หวังว่าคลิปวันนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะอ๋อแล้วถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ฝ้ายแล้วก็ทีมแอดมินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ